สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ วันนี้ก็มาแกงไก่ฟักค่ะ สไตล์พม่านะคะ อาหารพม่าก็ว่าได้ โอเคมาค่ะ น่ากินมากนะคะ หวานหวานหอมหอม อันนี้ก็กระเทียมหอมแดงแล้วก็ขิงค่ะตำแล้วก็มาผัดค่ะ ผัดให้มันหอมเลยค่ะ หอมเลย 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 แล้วใส่ขมิ้นลงไปเลยค่ะ ถ้าไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะพี่ๆ ไม่ต้องใส่ค่ะ โอเค ถ้าหอมอะไรที่เราผัดสุกแล้วเราก็เอาไก่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็มาผัดไก่ให้มันตึงๆก่อนค่ะ ค่อยๆ ใจเย็นๆ <laughs> โอเคค่ะ ไก่ตึงแล้ว แล้วก็ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ โอเค เอาฝามาปิดไว้ก่อนสัก 5 นาทีถึง 10 นาทีนะคะ ให้ไก่มันสุกไปก่อนค่ะ อันนี้ปรุงแค่เกลือกับผงนัวนะคะ ถ้ามีรสดีก็ใส่ได้เลย แล้วก็ซอสฝาเขียวนิดนึงนะคะ โอเค แล้วก็ใส่ฟักลงไปเลยค่ะ พอดีไก่มันสุกไปแล้ว ฟักสุกง่ายอยู่แล้วค่ะ ค่อยใส่ทีหลังก็ได้ค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ หอม รสชาติจะออกหอม หวานนัวๆค่ะ เติมน้ำไปอีกนิดนึงนะคะ โอเค แล้วก็ฝามาปิดไว้สัก 10 นาทีค่ะ 10 นาทีก็สุกเรียบร้อย แล้วก็ใส่ใบโหระพาลงไปเลยค่ะ ใช่หรือเปล่าเนี่ย ใบโหระพา พูดถูกพูดผิด <laughs> โอเค แค่นี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ซดน้ำร้อนๆ หอมๆ หวานๆ นัวๆ กินกับข้าวสวยร้อนๆ โอเคเลยค่ะ อาหารพม่าค่ะ สไตล์พม่าเลยค่ะ ตักใส่ถ้วยแล้วก็ไปกินข้าวกันเลยค่ะทุกคน โอ้โห หอม น่ากินมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ พี่เพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ